สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ ผม Woottichai จากเว็บไซต์ advancedelliottwave.com เมื่อประมาณ 9 ปีที่แล้วมีประเด็นถกเถียงที่น่าสนใจอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือในตำรา Mastering Elliott Wave by Glenn Neely เนี่ยชุด Non-Standard เขาจะไม่มีขึ้นต้นด้วย flat แล้วต่อด้วย zigzag นะครับ มันก็จะมี flat แล้วก็ต่อด้วย flat นะครับ ถ้าเราดูใน Table A รูปนี้ผมตัดมาจากหนังสือของ Glenn Neely นะครับ ใน Table A เนี่ยจะบอกเราว่าชุด non-standard เนี่ยขึ้นด้วยอะไรแล้วก็จบด้วยอะไรนะครับ ก็จะมีตัวอย่างทั้งหมด 8 ตัวอย่างนะครับ ในนี้สังเกตว่า จะไม่มีที่ขึ้นต้นด้วย flat แล้วตามด้วย zigzag นะครับ ขึ้นต้นด้วย flat ก็จะตามด้วย flat หรือว่าตามด้วย triangle นะครับ แต่ว่า ในหลักสูตรที่ผมสอนนะครับ จะมีขึ้นต้นด้วย flat แล้วก็ตามด้วย zigzag เหตุผลข้อเดียวเลยครับ ก็คือมันมีในกราฟจริง รูปแบบนี้มีในกราฟจริง และมีในทุกสินค้านะครับ นี่เป็นสไลด์ที่ผมทำสอนนักเรียนนะครับ ในคลาสเรียน รูปนี้เป็นรูปแบบ double นะครับ double combination ก็คือ มีการผสมกันระหว่าง zigzag flat แล้วก็ triangle นะครับ ตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ถ้าเราอ้างอิงตามตำราของ Glenn Neely ใน Table A นะ เขาจะ มีระบุตัวนี้เอาไว้นะครับ ก็คือ ABC ชุดแรกเป็น zigzag แล้วก็ ABC ชุดที่ 2 เป็นรูปแบบ flat เขาจะมีระบุตัวนี้เอาไว้ใน Table A นะครับ แต่ว่ารูปทางขวามือนะครับ รูปทางขวามือ ตัวแรกเป็น flat ตัวที่ 2 เป็น zigzag ตัวนี้แหละที่ไม่ถูกระบุไว้ใน Table A นะครับ เพราะนั้นมันก็เลยเป็นข้อถกเถียงว่า flat แล้วตามด้วย zigzag มันไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วถ้าตอบตาม Table A เนี่ยมันไม่ได้นะครับ แต่ถ้า ว่ากันตามคอนเซปต์ที่ Glenn Neely เขาได้บรรยายเอาไว้เรื่องการ ผสมกันของ Standard Correction เนี่ยนะครับ มันก็ยังอยู่ในคอนเซปต์แค่มันไม่มีใน Table A เท่านั้นเอง แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ เรื่องที่สำคัญก็คือ ในตลาดจริงในกราฟจริงมันมีไหมนะครับ ดูตัวนี้นะครับ อันนี้ ตัวนี้ผมระบุเอาไว้ว่า flat แล้วก็ตามด้วย zigzag นะครับ ตัวนี้จะไม่มีใน Table A นะครับ ย้ำอีกทีนึง ทีนี้เราลองมาดูในกราฟจริงนะครับ รูปขวามือผมก็ เอามาเป็นตัวอย่างให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ flat แล้วก็ zigzag นะครับ ให้เราดูรูปทางซ้ายมือนะครับ ให้ดูชุดแรกนะครับ A B C ชุดแรกก็คือชุดนี้ เห็นไหมเราเห็นคลื่น B ไหมครับ คลื่น B ลงมาขนาดนี้ เนี่ย เกิน 61.8% ของ A แน่นอนนะครับ 50% ประมาณนี้ เพราะนั้น เรามองด้วยตานะครับ B ลงมาเกิน 61.8% แน่นอน ถ้า B ยาวมากกว่า 61.8% ของ A มันก็คือ flat ถูกไหมนะครับ หลังจากนั้นก็มีตัวเชื่อม นะครับ เป็น X wave แล้วก็มี A B C ในชุดสุดท้าย เป็น zigzag นะครับ B ลงมาไม่ถึง 61.8% B ค้างอยู่สั้นๆ เท่านี้ประมาณ 38.2% นะครับ ไม่ถึง 61.8% ก็จะเป็น zigzag นะครับ เพราะฉะนั้น รูปซ้ายมือ จึงประกอบด้วย flat ตัวที่ 1 แล้วก็ zigzag ตัวที่ 2 เดี๋ยวเราลองมาดูอีกตัวหนึ่ง ต่อมาเรามาดูในโปรแกรมบ้างนะครับ กราฟในโปรแกรมบ้างที่ไม่ได้เป็นรูปภาพ เมื่อสักครู่เป็นรูปภาพนะครับ ผมก็ เปิดสินค้าอะไรมาก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับ เปิดมั่วๆไปนะครับ อย่างในรูปนี้ผมเปิด UJ นะครับ ในราย 5 นาที แล้วก็ย้อนหลังดู backtest ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราดูชุดสีเขียวนะครับ ก็คือ 1 2 แล้วก็ยิงขึ้นไปเป็นคลื่น3นะครับ ที่น่าสนใจก็คือคลื่นย่อยของคลื่น3 ตัวสีน้ำเงินคลื่นย่อยของคลื่น3เป็น ABCX ก็คือมีมากกว่า 5 คลื่นนะครับ ก็เป็นชุด non standard นะครับ เราซูมเข้ามานิดนึง 0 0 ของ non standard ก็คือ low 2นะครับ low ของคลื่น2 แล้วก็ A B C แล้วก็ X แล้วก็ A B C ขึ้นไป ให้ดู A B C ชุดแรกก่อนครับ A B C ชุดแรก เราวัดเลยว่า B เนี่ยลงมาเท่าไหร่ของ A ถ้าเกิน 61.8% ก็จะเป็นรูปแบบ flat นะครับอ่ะโอเค เห็นไหม 61.8% อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้แต่ราคาร่วงลงมาเกิน 61.8% เกือบถึง low 2อ่ะ เกือบถึง low เก่าอ่ะนะครับ เพราะนั้น B เกิน 61.8% ตัวนี้คือ flat โอเคไหม flat กับ zigzag แยกกันที่ความยาวของ B นะครับ ผม ลบไปก่อน หลังจากนั้นก็เป็น C นะครับ C อยู่ยอดนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงมาเป็น X ไม่จบนะครับ แล้ววิ่งต่อนะครับ แล้วก็ย่อนะครับ ย่อเป็น B นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นต่อ ทีนี้เราลองมาวัดคลื่น B ว่าคลื่น B ยาวเท่าไหร่ คลื่น B ยาวแค่ 50% นะครับ 61.8 อยู่ข้างล่างนะครับ เพราะนั้น B ยาวแค่ 50% เพราะนั้น B ตัวนี้ก็คือ B ของ zigzag โอเคไหมเพราะนั้นผมจะสรุปว่า ABC ตัวที่ 1 เป็น flat นะครับแล้วก็ x แล้ว ABC ตัวที่ 2 เป็น zigzag นะครับก็คือ flat แล้วก็ตามด้วย zigzag ซึ่งไม่มีใน table A ของ Glenn Neely นะครับแต่ว่ามีในกราฟจริงมีในทุกสินค้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความรู้มันอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับความรู้มันมีการอัปเดตไปเรื่อยๆตามสภาพของตลาดนะครับในยุคนั้นอาจจะตลาดอาจจะไม่มี flat แล้วขึ้นต้นด้วย zigzag นะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปตลาดยุคนี้มันมีครับตลาดยุคนี้มันมีเราตามความเปลี่ยนแปลงของตลาดไปเรื่อยๆโอเคไหมแล้วเราก็จะอยู่กับตลาดได้นะครับอ่ะทีนี้เราลองมาหาเป้าดูครับจับ ABC ชุดแรกนะครับ ABC ชุดแรกเป็นตัวตั้งเป็น 100% นะครับแล้ววัดหาเป้าแบบ external นะครับยก 0% มาวางไว้ที่ยอด C มอง 2 เป้านะครับเป้าแรกมอง 61.8% ก็คือเนี่ยตรง cursor นี่นะครับ 61.8% เป้าที่ 2 มอง 100% โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรานับถูกเราจะได้กำไรและเราก็จะได้เป้าแต่ถ้าเราใช้ความรู้เดิมๆว่ามันจะขึ้นต้นด้วย flat ไม่ได้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปต่อยังไงแหละเพราะว่าเราก็เห็นนะว่าไอ้เจ้า ABC ชุดแรกเนี่ยเขาเป็น flat โอเคไหมเพราะมันไม่มีในตำราเราก็ไม่รู้ว่าในของจริงเนี่ยเราจะไปต่อยังไงเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เราแทบจะไม่ได้เลยนะครับเพราะมันไม่มีในตำราโอเคไหมอ่ะก็เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างมีหลักการนะครับที่มันไม่ได้อยู่ในตำราเล่มไหนแต่ว่าเราจะได้เจอในกราฟจริงมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งเคสที่มันไม่มีในตำราไม่มีในกราฟจริงนี่แหละมันจะทำให้เราเทรดได้แล้วก็ได้กำไรแล้วก็ปิดช่องขาดทุนด้วยโอเคไหมท้ายก็ขอให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงลงทุนแล้วกำไรนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ